โอ้โฮ พี่กิต
โอ
พวกนี้มันตั้วอะไรบ้างเนี่ย พี่กิตรู้จักตัวไหนบ้างเปล่า ฉันรู้จักแต่ ตุง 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 ซาฮูระ
นี่พี่รู้จักนู่นข้างหลังใช่ไหมเป็นนินจาเนี่ย
ตัวอะไรอะ
คาปูชิโน่คาปูชิโน่อาซาซิโน
แต่ละตัวชื่อยาวมาก ครั้งนี้เราจะพามาดูกันนะคะว่าแต่ละตัวนั้นมันจะโหดขนาดไหน
เออ
จะมีความสามารถอะไรที่มันแบบน่ากลัวบ้างหรือเปล่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า Let's go
ไพร
พี่กิตรู้จักตัวไหนบ้างอะ
โอ้
ตัวนี้ชื่อว่าตุงตุงตุงซาฮูระ ส่วนตัวนี้บอมบาซิโนคอโคดิโล
เออ อ่าอันนี้
อันนี้ชิมแปนซินีบานานินี
นี่ตัวนี้ตัวนี้บึมบึมบัตบิม
บรึมปรึมปาตะปิม <chuckles> แล้วรู้จักหลายตัวมากเลยนะคะ และครั้งนี้เนี่ยเราจะพามาดูพวกมันตัวเป็นๆกัน พี่กิตพร้อมไหมอะมันจะโหดไหมอะ
เฮ้ยนี่ นี่อะไรก็ไม่รู้ลองกดดิโอ้ยเอ้า
ว้าย ทำไมจะเป็นตัวเนี้ย
คือเหมือนในเกมเขาจะให้ของขวัญเราด้วยถ้าเกิดเราไปหยิบเราจะได้ได้ตัวละครนะนะ
สุดยอด จริงๆแล้วเก็บไปครบทุกตัวก็ได้นะ แต่ว่าอย่าพึ่งเลยเราอยากเป็นตัวเดิมของเราอะ รู้สึกว่าตัวพวกนี้มันจะอยู่ในคุกด้วยนะพี่กิต
เออ
แล้วเขาแบบว่าขังมันไว้ทุกตัวเลยอะ อันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นพวก Italian Brainrot ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอะ
ใช่เขาจะเขาเรียกเหมือนเหมือนเหมือนจับมาไปวิจัยเหมือนเป็นสวนสัตว์นะ
อารมณ์เดียวกับ เอส ซี พี เปล่า แบบที่มัน
เออ
มี เอส ซี พี อะไรเงี้ย ส่วนอันนี้มันเป็น Italian Brainrot ก็คือแบบคนละค่ายกันประมาณนั้นเนาะ
อุ๊ย อ้าว checkpoint checkpoint
อุ๊ย เฮ้ย
เฮ้ยมันตกลงไป
มันไม่เห็นมีตัวอะไรเลย เอ๊ย
เอ้ามันอุ้ยมันหลอก
อ้าว มันหลอกเราอะสิ
โอ้ย
มา ๆ พี่กิตขึ้นมา ดีนะที่ตรงนี้มันมีทางไปต่ออะ ไม่งั้นเราแย่แน่เลยอะ
เข้าไปปุ๊บโอ้ว้าบเหรออุ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ยข้างล่างอ่ะ
อุ๊ย นี่ที่ไหนอะ น่ากลัวอะ
มันคืออะไรเนี่ย
มาพี่กิตไปฝั่งนู้นกัน
ยิบโอ้ว้าว
วู้ฮู้
ข้างล่างไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะ
ไปไปไปทางนี้
มีน้ำ น่าจะลงไปแล้วตายอะ คิดว่านะ
อ๋อนี่ทางนี้ไงที่ที่เราโหลดตะกี้
เอ๊ะ ฮึบ ฮึบ
อ๋ออุ้ย
นี่เรากดปุ่มแล้วเราไปต่อได้
ปุ่ม
วึบ
ไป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 
โอ้โฮ แสดงว่าที่นี่เขาสร้างกับดักมา เพราะว่าเขาจะเอามาล่อไอ้ตัวพวกนั้นใช่ไหม เวลาที่มันหลุดออกมา อะไรอย่างเงี้ย
เออกักขังไม่ให้มันออกไปกันไงนี่ไงทุบเลย
โอเค is is แสดงว่าไอ้ตัวพวกนั้นนี่มันจะต้องแบบดื้อน่าดูเลยอะ
อ๋อ อ๋อ
ว้าย
ระวังลื่นอุ้ยนี่ไงลาลีลาลีลา
ลีลีลีลาลีลา เฮ้ย แต่ตัวนี้มันดูไม่โหดเลยนะ
ใช่
แสดงว่ามันใจดีเหรอเนี่ย
เออ ดูเป็นน้องช้างนะ
ไหนขอดูหน้าซิ เออ จริงด้วยอะ มันดูใจดีมากเลยอะพี่กิต
เออน้องคงไม่ทำอะไรเราแล้วไปข้างหน้ามีมีมีตัวอะไรไหมดูดิ
ฮึบ แสดงว่า ลีลีลีลาลีลา
อืม
เป็นตัวที่ใจดี ไม่กินไม่กินเนื้อสัตว์แน่
เออ อ่าน้องน่าจะเป็นพัดกินพืช
ๆ ใช่ แล้วอันนี้ล่ะ
ตรงนี้
อันนี้มันเป็นกรงขังอะไรก็ไม่รู้อะ เอ๊ะ ฝั่งนู้นมันมีอะไร พี่กิตเห็นเปล่า?
เออมันคืออะไรรู้แดงๆไม่เห็นอะเข้าไปเอาไม่ได้ไป
อืม ใช่ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ อันนี้น่าจะ
อุ้ย ไม่ไปชิงช้าด้วยโอ
เออ เพราะว่าก่อนห้น้านี้มันไม่มีชิงช้าให้เราเล่นนี่นา
ใช่ใช่
ไปเหอะ อุ๊ย พี่กิต
ฮะ
Bombardiro Crocodilo น่ากลัวมากเลย
อุ้ยน้องเข้เข้เครื่องบินอาจจะ
เฮ้ย ๆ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  มันมา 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 อุ๊ย อุ๊ย ว้าย
อันนี้
ว้าย ตายแล้วเฮือ
เออ โอ้ย
แจงตาย
ตายเหมือนกันโอ้แสดงว่าเขาเห็นเรา
ไอตัวนี้โหดจัด ห้ามไม่ให้มันเห็นเด็ดขาดเลย มันมีของขวัญให้เก็บด้วยอะ
เออเก็บไปแล้วเป็นลิง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ใช่หรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้เก็บพี่เก็บเมื่อกี้ไงเฮ้ยเราต้องไปกดปุ่ม
ลองดิอึ๊บ แล้วเป็นลิงจริงด้วย
อุ้ย
<chuckles> แจงตาย
เอ้ยโอ้คือจะบอกบอมบาดิโลมันตัวใหญ่ตัวมันใหญ่อ่ะ
โหดมัน มันโหดอะ ใช่ กดปุ่มก่อน ฮึบ ว้าย ไปแล้ว Bombardiro Crocodilo แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฝันไปเถอะ
อืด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 
เร็ว พี่กินมาเร็วมันขึ้นบันไดมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยขึ้นมาได้ด้วยเหรอ
อุ้ย ใช่ มันขึ้นบันไดตามเรามาด้วยอะ
เฮ้ย มันขึ้นมาได้ด้วยได้ไง
อู้ มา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  มันจะถึงแล้วนะ มันหายไปยัง
น้องกดปุ่มมาโอ้มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันยังไม่หายเลยอะ
ของพี่หายไปแล้ว
แต่แจงกดปุ่มไปแล้วไงไปพี่กิต
อุ้ยอุ้ยมันตามมาแล้วตามมาแล้วไปก่อนฮึ
เจอกันนะ
ฮึบ
อุ้ย มันกัดคนตายด้วยอะเราไปดีกว่า
มาเร็ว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  เอาเอาโผล่ห้องน้ำ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ประตูนี้ไปไม่ได้แฮะ
ต้องลงบางนี้
ตรงนี้มีรูด้วยนะระวังนะ
ฮึบ อุ้ยเอ้า
ต้องลงเหรอสรุป
ต้องต้องลงมา
โอเค อุ๊ย
ลงมาเจอกับ
ลีลีลีลาลีลา <chuckles>
ไม่ใช่ตาเลโตตาไอฉลามฉลามไง
ตาลาเลโลตาลาลา โอเคเก็บของก่อน
ใช่
ฮึบ
อ้าว
อุ๊ย แจงได้เป็ด
เป็นไรตัวมันตัวอะไรอ่ะ
ทำไมมันไม่เหมือนอะ
อืม
<chuckles>
อุ้ยมันมันวิ่งไล่มันวิ่งไล่มันวิ่งไล่
อุ๊ย ตาเลโล ตาลาเลโลตาลาลา มันฆ่าคนด้วยอะพี่กิตแล้วคือแจงตอนนี้คือกลับร่างไม่ได้แล้วอะ
มันเป็นฉลามไง อ้าวอุ้ยอ้าวโดนกิน
เมื่อกี้แจงอะไปเก็บไอ้ตัวที่มันชื่อว่าลีลีลีลาลีลามาพี่กิตไอ้ตัวช้างนั้นน่ะ
อ๋ออ๋อมันช้างเหรอเมื่อกี้มันเหมือนเหมือนลิงเหมือนยังไงไม่รู้มันช้างใช่ไหม
ใช่ มันเป็นช้าง
โอ้ยช่วยด้วย
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันชื่อว่าตาลาเลโลตาลาลา รู้สึกว่ามันจะเป็นฉลามที่มันมี เอ่อ รองเท้าแล้วก็มีขาด้วยนะ มันเอา เขาเรียกว่าอะไร ครีบของมันใส่ไปในรองเท้า Nike สีฟ้าอะ
อืมรองเท้าแบบเขาเรียกว่าฉลามสตรีท
เออ ถ้าอย่างงั้นเนี่ย รู้สึกว่าตรงข้ามมันจะมีบันไดอยู่อันหนึ่งนะ เราจะต้องไปให้เร็วที่สุด พี่กิตพร้อมไหม?
โหมันมันอยู่ตรงนี้อ๋อโอเคพี่อ้อม
เฮ้ย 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 เสียว เสียวว้ายแจงตกลงมาแล้ว
มาแล้ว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 
ไปแล้วจ้า
มามามา
ว้าย
มันไล่มันไล่มันไล่
เออ มาแล้ว มาแล้ว ดีนะที่มันไม่เห็น เราไปกันต่อเลยดีกว่าพี่กิต
อุ้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
ประตูนี้ประตูอะไรเนี่ย
เอามันติดมา
ไปไม่ได้
มาห้องน้ำมาห้องน้ำห้องน้ำ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแฮะ
เอออุ้ยประตูนี่เหรออุ้ย
ไป เราไปกันดีกว่า
หยิบพั่วหยิบพั่ว
มาช่วยกันขุด ฮึบ
ปับปับปับ
ปาม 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 โอเค เอ๊ะ
อุ้ยอ้าว
ทำไมมันมี
ตรงตรงเวอร์ชั่นใหม่
งั้นเราเป็นตุงไปก่อนแล้วกันนะ ตุงแบบหนุ่มกล้ามอะ
<chuckles>
ตุงเวอร์ชันล่ำ อ๋อ แล้วพี่กิต
โอ
ตรงนี้มั้น ตุงค่อนข้างหล่อครับผม
อืมตรงซิกมานะครับ
เออ
นี่กดกดกด
มามามา
action มันจะมีหัวใจนะกด action จะมีหัวใจนะ
action ยังไงอะ
ตรงทางซ้ายมือ
อ๋อเห็นแล้ว โอ้
อ๋ แจกความแจกความรักแจกความรัก
ตุงอย่างหล่ออะ ใครชอบตุงเวอร์ชันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมอ้าว
อุ๊บอ้าว
อันนี้ทำไมมันตกอะโอเคไม่เป็นไร
ตก ตกน้ำ
รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะมีบันไดไง เราสามารถขึ้นไปได้ ฮึบ
โอ้โฮ แล้วให้เราลงมาทำ โดดทำไม
นั่นน่ะดิ ฮึบ ไปกันต่อว้าย
อุ๊ย อ้าว โดนเฉี่ยว
อะไรอะ
อุ๊ย เราเป็นตุงแบบ
ไม่เป็นไร เราไม่ใช่ตุงแล้ว
ตุงกล้าม
อื้อฮือ ลูกบอลสีฟ้านี่มันเอามากำจัดไอ้ ไอ้พวก Brainrot แน่เลยอะ เขาคงกันไม่ให้พวกมันหนีอะ เพราะว่าถ้ามันหนีออกไปข้างนอกได้เนี่ย ทุกคนก็คงซวยอะพี่กิต
เออ มัน
โอ
อันตรายน่าระวังตัว อุ๊ยอ้าว
้ นั่นน่ะดิมันคือตัวอะไรอะ
<chuckles> เหมือน
อะ แจงเก็บแล้ว
ไม่รู้ ไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า
เดี๋ยวต้องไปต่อ ฮึบ ไป ๆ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  เร็ว ๆ ๆ โอเค ทางต่อไปเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นทางออกของเราก็ได้นะพี่กิต
อุ๊ย ผมพี่ขอกลับเป็นตัวเก่าก่อนได้ไหม
แต่ว่า เราดูมาครบยังเนี่ย เป็นตัวไหนก็ไม่อุ่นใจเท่าตัวเราอะเนาะ
อุ๊ยตกใจ
มันโดดไม่ยากด้วยแหละมาพี่กิตมา
เออ
วู้ฮู้
กี้ก็งง ๆ ไง
ใช่
ไป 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 เซฟแล้วจ้ะ
เหมือนข้างบนเราจะเจอตัวอะไรแปลก ๆ นะ มันมีอะไรเรืองแสงออกมาด้วยอะพี่กิต
เออข้างในอะ เฮ้ย ตุงตุง
ว้าย
ตุง
ไอ้ตุง ไอ้ตุงของแท้เลยอะ ไอ้ตุง
ตุงของแท้ เขา เขาจะทำอะไรเราไหมอะ
ได้ยินเสียงมันเปล่าพี่กิต มันร้องตุง ๆ ๆ ตะหุระตลอดเวลาเลยมันพูดคำอื่นไม่เป็นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย มันเห็นแล้วมันเห็น มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
ว้าย มันเห็นจริงว้ายตายแล้
โอ้ โดนตีโอ้โฮตีเอวเอว
ว ไปแล้วจ้ะเฮ้ยมันวิ่งเร็วมากพี่กิต
ตีเอวเอสเลย
มันวิ่งเร็วมาก
เขาตีไปเอวเอสเลยอะ
เออ ๆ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  อุ๊
<coughs>
ย มันตามตูดมาติด ๆ ฉันไปแล้วนะตุงเจอกันเด้อ
กดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม
ฮึบ
อึ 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 หนีจ้าหนีจ้า
เธอตามแจงมาไม่ได้ ฮ่า ๆ
อืม จริงด้วย มันตามมาไม่ได้
ตอนนี้เราต้องรอพี่กิตก่อนนะครับอ้าวพี่กิตมาแล้ว
มาแล้ว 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 ไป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 
มาเร็ว เราไปกันต่อดีกว่า
ฮึบ
โอ้โฮ ไอ้ตัวพวกนี้น่ากลัวจริง ๆ เลยนะ
บางตัวดูน่ารักแต่น่ากลัวนะ
อืม มันโหดนะ ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่น่ากลัวก็ตามแต่
ฮึบ
แต่มันโหดมาก อันนี้อะไรเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นลิฟต์นะ ลิฟต์ใสเหรอ กดปุ่มก่อนสิ
ฮึบ
อิ
อ้าว ต้องเข้ามาชนเลย กด กด
โอเค ฮึบ โอเค ตอนนี้ลิฟต์กำลังพาเราขึ้นไปข้างบน ดูเหมือนว่าข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นทางออกแล้วก็ทางรอดเดียวของเราก็ได้นะ อาจจะหมดแล้วหรือเปล่า
ยังไม่หมดเลย
โอ้โฮยังอีกเหรอ ให้ตายเหอะ มันยังมีอีกหลายตัวเลยอะ เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันนะคะ กับ เอ่อ Italian Brainrot <chuckles>
เออ น้องๆจำชื่อตัวไหนได้ก็
อุ๊ยเอาแล้ว
ก็มาบอกได้เลยนะฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ใช
วิ่งวิ่ง
่
วิ่ง
วู้ฮู้
อู้
ไปเร็วพี่กิต
โกโก้ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ
ศูนย์วิจัยที่นี่สนุกจังเลยเนาะ
เออ วิ่งอย่างเดียว
มา ๆ ๆ ตรงนี้มันเหมือนป่าเลยอะ
ชึบ
ไม่แน่นะ ทางข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นลิงก็ได้ อาจจะเป็นตัวไหนสักตัวหนึ่งหรือว่าจะเป็นชิมปานซีนี
อ้าว
บานานินี
เออ ตัวนั้นก็ได้นะ
แต่มันน่ารักนะ แจงชอบนะตัวนั้นน่ะ
มีอะไรไหมไม่มี
แต่ไม่รู้ว่ามันจะดุหรือเปล่าอะสิ
มันไม่มีแขนเนี่ย มีแต่หัว แล้วกล้วยเป็นกล้วย
จริง
อึ๊บ
อันนี้อะไรเนี่ย
อืม อะไรอ่ะ
Visitor Phone Center
อ๋อ คนเยี่ยมครับโอ้ย อ๋อ ตรงนี้เราขึ้นได้เลยเหรอ
ใช่ ก็ดีเหมือนกันนะ
อุ้ย ดีจังเลย ไม่ต้องไปหา
จริง ฮึบ มาแล้วครับ
โอ้มาเร็วมาเร็ว
มันดีนะเนี่ยนอกจากเราจะได้แบบรู้จักมันแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
เรายังหาทางออกได้ด้วยอะ โอ้โฮ ให้ตายเหอะ มาพี่กิตมา
อันนี้โดดได้ไหม เอ้า ก็โดดได้ ลมไม่แรงนะ
มันมันปะ มันเป่านิดเดียว
เออ
มันแค่นิดเดียว มันอาจจะแบบเอามาเป่าไอ้พวก Italian Brainrot ก็ได้ไง อาจจะไม่ได้เป่าเรา
เออ คือเราตัวหนักกว่าพวกมัน
จริง
อุ้ย แล้วฉากสวยจังอะ
เราอ้วนเหรอ?
ไม่ใช่
เออ เขาทำอย่างดีอยู่นะเนี่ย ต่อไปมันจะเป็นศูนย์วิจัยของตัวอะไรกันแน่นะอยากรู้จังเลยอะ
อุ้ยแล้วโดดโดด โดดข้ามได้ไหม อ้าว ร่วง
นั่นไง
ไม่โดดข้ามไม่ได้อ่ะ
<chuckles> คนโกงเกมไง
โอ
มาพี่กิตมา
้
เดี๋ยวรอ ข้างหน้ามันมีทางแบบฟู่ ๆ ด้วยอะ
<coughs> ระวัง ไปโก
โอ้โฮ ต้องไปปิดวาล์วอะพี่กิต มา
เฮ้ยวาว
ๆ ๆ
มี มีวาวข้างล่างด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปปิดวาล์วข้างล่างด้วย ฮึบ
โดดตรงนี้
วาล์วข้างล่างรู้สึกจะเป็นสีชมพู
นี่
มันมีกี่วาล์วกันนะ
มีสีเหลืองด้วย มีสีเหลืองด้วย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
โอเค เห็นแล้ว แต่แจงไปเดี๋ยวเนี้ยล่ะ
อ่า สลับกัน
ฮึบ
สลับกัน
ต้องไต่ท่อไป มา ๆ ๆ อัน ตัวนี้พี่กิตกดยัง?
กดเรียบร้อยแล้วครับ สามปุ่ม
โอเค สวย
โอ้
ดูเหมือนว่าทางข้างบนเนี่ยมันน่าจะ วาล์วมันน่าจะแบบทำงานแล้วนะ
มันปิดมันมัน
เออปิดแล้วจริงด้วยสุดยอด
ปิดเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าตอนแรกเราเดินผ่านไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าวาล์วมันทำงานอยู่ มันก็เลยแบบว่ามีควันออกมาแล้วมันร้อนมาก
เออ
ถ้าเราเดินผ่านนะตูดเราไหม้แน่
โอ้โห ไม่เหลือ
อืม มาครับผม
ฮึบ
ทางนี้เป็นท่ออีกแล้ว ศูนย์วิจัยนี้เราเข้าท่ออย่างเดียวเลยอะ
ฮึบ เฮ้ย เขาแถมของมาให้เลย กดฟรี กดฟรี อุ๊ย
อะไรอะ
เนี่ย ฟรีรีวอร์ดไง
อุ๊ยดีเอามาจากไหนอะ?
เนี่ย ฟรี reward ไง นี่มีได้
เคลม
มีได้ spinner ด้วย วูด วูด วูด
อุ๊ย มีด้วย อะไรอะอันเนี้ย
อุ้ย อ๋อ โดดสูง โดดสูง
แต่เราไม่ใช้ เพราะว่าเราไม่อยากโกงเกม
ใช่ แค่นี้เราก็เทพอยู่แล้ว
ว้าย
อุ้ย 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 ลมแรงรอบนี้ลมแรง
ว้าย เออ ตอนแรกนึกว่าลมมันจะไม่แรง โอ้โฮ รอบนี้ลมแรงจัด เอ๊ะ ต้นไม้ มันมาขวางฉันอุ๊ยเกือบไปแล้ว
เอ้ยอุ้ยโจ๊ะ
ฮึบ
ต้นไม้เยอะมาก
ฮึบ อื้อฮือ อื๊บ อื๊บ
โอ้ รอดมาได้
มาแล้วครับผม
โอ
เอ้ อ
มานี่ มานี่
ค่อยยังชั่ว โอเค ไป ๆ เราไปข้างบนกันดีกว่า
อื
โอ้โฮ
ม อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาแล้วไง
อุ้ยต้องโดด ต้องโดด
ข้างบนมีอิหยังบ่ โอ๊ะ
โอ้ต้องโดดเข้าท่อ
นี่ไง
โดดเข้าท่อ
มันมีรูอยู่ตรงนี้ โอเค ๆ เห็นแล้ว อ้าว
อ้าว
โดดไม่ถึง
เอาใหม่
รู้แล้ว ใช้นี้ดีกว่า ฮึบ โอ้โฮ
<chuckles>
<laughs> อย่างโกงอะ ตอนแรกว่าจะไม่โกงเสียหน่อย ตอนนี้ต้องโกงแล้วล่ะ ไปเลยพี่กิตไป
ตรงนั้นเราเจออะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ย
อุ๊ย ตัวที่พี่กิตชอบไง ตัวเนี้ย
คาปูชิโน่ คาปูชิโน่ แอสซาซิโน่ อุ้ย อุ้ยเอาปืนยิงมา
อุ๊ย
อุ้ย
Is Is
ทำไมมันชื่อแคทเชฟ มันเป็นแคทตรงไหน
อึ๊บ มันตายแล้วพี่กิต
เฮ้ยยิงโอ้ตายแล้วเหรอ
อุ๊ย อ้าว ฉัน ฉันก็ระเบิดด้วย
โอ้อยู่ใกล้มันไม่ได้ไง
ไอ้บ้าเอ๊ย แต่ แต่แจงผ่านแล้วนะ
โอเคงั้นพี่ยิงก่อน นี่แน่ บึมบึมป่ะ
ปะ ๆ ๆ เราไปกันต่อดีกว่า รู้สึกว่าตัวนี้มัน <coughs> ไม่ยากเนาะ มัน easy อะ
อืม
ก็ไม่ได้ดุเท่าไรแต่มันก็คงฆ่าเราจริง
นี่
ๆแหละเอ๊ะ
นี่ เล่น spinner โชว์เลย นี่อะไรอ่ะ
ตรงนี้มันมีลูกศรอะ
วัดโอ้โหเลื่อนโอ้โห
เฮ้ย
วิว โอ้โห
เออ พี่กิตหน้าแจงทิ่มอยู่กับที่ แจงตกลงมาแล้ว
อ้าว
ว้าย วู้ฮู
โอ้โหพุ่งมานู่นเล้ย
โอ๊ย
โอ้ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ดึงดึงไว้ดึงไว้
มาแล้วจ้า ขอบคุณมากพี่กิต ขอบคุณมาก ไป เราขึ้นไปข้างบนกัน โอ๊ย ที่นี่เนี่ย เล่นแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เมื่อไหร่จะถึงกันเนี่ย
เยอะจริง ๆ เนี่ยทางออกมันเขียนว่า exit
โอ้วิมีเลเซอร์ข้างบน
น่าจะใช่แล้วล่ะพี่กิต
เลเซอร์ข้างบน
ตรงนี้น่าจะเป็นทางออกของเราแล้วแหละ เฮ้ย ๆ ๆ แล้วเราจะหลบยังไงอะ
ระวังระวัง ระวังเลเซอร์โอ
อุ๊ย ที่นี่กั้บดักเยอะมาก
เรานี่
เราไม่ใช่ตัว Brainrot เสียหน่อยอะ อื้อฮือเฉียดไปแค่นิดเดียว
เราเป็นสายลับเก่า
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมแจงขาดนะ
โอ้โหเฉียวนิดเดียว
หัวใจตาย
อืดอืดอืด
ว้าย อุ๊ย เกือบไปแล้ว
โอ้ผ่านครับ
โอ้ เกือบไปแล้วจริง ๆ อะ จะออกได้ยัง
โอ้ข้างหน้ามีอะไรเนี่ย
เหนื่อยแล้วนี่
โอ้ยังอีกอะ
เออ
เดินได้เลยเหรอ
รู้สึกว่าทางนี้
โอ้เดินได้เลย
ใช่ เพราะว่ามันเหมือนมีคนเอาไอ้ ไอ้ตัวเหล็กนี้มาวางให้เรานะพี่กิต
โอ้ดีจัง
ขอบคุณมากนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
สบายสบาย
น่าจะเป็นคนที่ออกก่อนหน้าเราอะ
เออข้างหน้านี่อะไรอ่ะอุ้ยลานมันเริ่มอุ้ย
โอ้ พร้อมนะ
คอกคาดิโลบอมบาดีเหรอ
อืม Bombardiro Crocodilo โอเคพี่กิต
อืม
มา เราจะต้องสู้กับมันเนี่ยแหละ ไอ้ตัวนี้น่าจะโหดสุดเลยนะ น่าจะเป็น บอกว่าเป็นตัวที่แบบแจงชอบด้วยนะตัวเนี้ย
เออเนี่ยโหดอ้าว
ว้า ยมันมาแล้ว ทำยังไงอะ ว้าย เฮ้ย มันหมุน
กรรม
มันหมุน
พี่ยิงมันตายแล้วอ่ะ
เฮ้ย ของแจงก็ตายแล้วเหมือนกัน
โอ้มันตายง่ายจังอ่ะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แล้วเราต้องไปทางไหนต่ออะ
อืม
เอ๊ย ประตูตรงนั้นเปิดพี่กิต
ไปไปไปตรงนี้มีอะไรนะ โอ้ยมีรถสรถสวาดรออยู่ ไปคืนเลยโกโก้
ฮะ ปะ ๆ ๆ เอ๊ะ มีเสียงวิทยุ มาหาเราอะพี่กิต
ว่า
เป็นยังไงบ้างกับการดูศูนย์วิจัยในครั้งนี้ หวังว่าพวกเธอจะได้เรียนรู้กับพวกตัว Italian Brainrot พวกนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นครั้งหน้ามาทำงานที่นี่ใหม่ด้วยล่ะ ฮะ
อ้าว นี่คือทดสอบแล้วเหรอ
ต้องมาทำงานเหรอ
นี่คือทดสอบเหรอ
เออ ทดสอบอะไรครับ
เอาถึงแล้ว
แค่อยากมาดูเฉย ๆ ว่ามันเป็นยังไงแค่นั้นเอง โอ้โฮ ไม่เอาอะ ไปกันเถอะพี่กิต เราหาทางกลับบ้านกันดีกว่ารู้สึกว่าที่นี่ทางออกที่แบบดีที่สุดก็คงจะเป็นเฮลิคอปเตอร์
ไป
เฮลิคอปเตอร์นะ หรือว่าเราจะใช้ไอ้ตัวนั้นไปดีอะ
ไป ไอ
Bombardiro Crocodilo อะให้มันพาเราบินไปได้ไหมอะ?
เออน่าสนใจแต่แต่ แต่มันแต่มันตายแล้วนะ
เออว่ะ อะ ไม่เป็นไร เราใช้เฮลิคอปเตอร์ปกติก็ได้ มีไหม?
นี่พี่ พี่กระโดดขึ้นมา
นี่ พี่กิตแท้ขี้โกงอะ
เอานี่ใครเขา
สวัสดีครับคุณกัปตัน กัปตันพาผมกลับบ้านหน่อยนะครับ ได้เลยหนู ขึ้นขึ้นฮอพี่มาได้เลยเขาเข้าไปแล้วพี่กิตไป
ปลา ปลา
โอ้ย ในที่สุดเนี่ยวันนี้พวกเราก็ดูครบทุกตัวแล้วนะคะ แต่ละตัวนั้นมีความสามารถที่แตกต่างกันเยอะมากๆ บางตัวก็ใจดี แต่บางตัวก็คือดุร้ายมากๆเลยนะคะ
อืม
ถึงแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แล้วอยากให้เราเล่น Italian Brainrot หรือว่าพวกตูตูตูซาฮูระ หรือว่าตัวไหนอีกเนี่ย คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ หรือน้องๆชอบตัวไหนเนี่ย
ครับ
สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างของแจงเนี่ยจะชอบที่สุดก็คงจะเป็น
เออ
Bombardiro Crocodilo เพราะว่ามันเท่มากนะคะ ของพี่กิตชอบตัวไหน?
นี่ฉลามนี่ตาเลโลตาลาลาดิ
เออ อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะ เป็นตัวเด่นมากๆเลยอะ
อืม
ถ้าใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะคะ สำหรับครั้งนี้จุ๊บแจงกับพี่กิตคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดกันนะคะ สำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายวู้
ย